ครับผม ครับสวัสดีครับ โอ้ ที่อยู่สระบุรีก็เห็นด้วยเหรอเนี่ย <laughs> สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ยังไม่ถึงบ้านเลยเหรออาจารย์โอ้ยนอนที่ตลาดหมอชิดกลางคืน อ่ารถเพิ่ง มีเวลาออกเดินทางก็สาม สามโมงสิบนาทีสามโมงแรงเด้อ สิบอ่าสิบห้านาฬิกาเนาะ สิบนาที ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงราชบุรีเลย แต่ไม่ถึงบ้านไม่พูดหรอก ถ้าถึงกลางวันเนี่ยลำบากกว่าอีกถึงกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวได้นอนเล่นกันบ้างละ ผ่านมาเยอะแล้วว่าไม่ต้องกลัวหรอก แล้วว่า ยังไม่ถึงบ้านนะครับยังไม่ถึง ชมวิวเรื่อยก่อนนะว่าเป็นไลฟ์กลางคืนกลางวันบ้าง เอากลางวันแล้วเห็นดี <laughs> เห็นอะไรอ่ะเห็นบ้านช่องเรือนชาน ไลฟ์กลางคืนมองไม่ค่อยเห็นเห็นแสงไฟก็แวบก็แวบ สวัสดีครับอาจารย์พัทยาหนาว พัทยาหนาวไหม อ้าว <laughs> อาจารย์ไม่ได้อยู่พัทยานะ อาจารย์ก็กำลังเดินทางจาก กรุงเทพอภิวัฒน์ จากล่องใต้ล่องใต้ อ๋อหมายถึงว่าพัทยามันมันผ่านต่อไปโลกคืนนรกบขส น่าจะผ่านไม่ผ่านหรอกมันก็โซนกัน ถ้าโทรศัพท์จะตกไปเนี่ยหมดเลยนะเนี่ย เงินตกหมื่นซะดีกว่านี่เรื่องจริงนะ โทรศัพท์มันไม่แพงหรอกแต่ข้อมูลมันเยอะ พยายามมองจับโทรศัพท์มัน ว่าจะจับขาตั้งเพราะจะไม่ได้ซื้อ ตกลงไปนี่เป็นเรื่องเลยเงินหมื่นนี่ยังไม่เท่านะ แต่เอาเครื่องมาใหม่แล้วกู้คืนยาก แล้วไม่ได้ล็อกเครื่องด้วยอ่ะบรรลัยไข่ปุ๋ยแล้วมีแอปต่างหาก แต่แอปทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ารหัส แต่มันเล่น YouTube ได้ เล่นเฟซได้เล่น TikTok ได้หมดเลย บานทุ่งเลย เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับอาจารย์ครับผม เนาะ พอพออาจารย์ไลฟ์ทีไรก็ มีลูกศิษย์เข้ามา อ่าอวยพรให้ปลอดภัยก็ขอขอบคุณมากๆเลยล่ะทุกครั้งอ่ะเนาะ อย่าสังเกตนะอย่าสังเกต อาจารย์เป็นคนชอบ อ่าพิจารณา <laughs> เออ นะ แล้วก็เพื่อให้รู้ว่าเอออาจารย์เดินทางกลับบ้านแล้ว อ๋อ ไลฟ์ไม่นานหรอกทนดูหน่อยเด้อ เออลืมไป แม่ มันถึงไม่มืดอ่ะลืมไปเป็นไลฟ์ที่เขาวังก็ดี แม่ ได้เนาะเสียดาย ก็ดีเหมือนกันให้ดูธรรมชาติ อ๋อ แต่อาจารย์ก็ดีใจนะขอบใจทุกทุกทุกท่านแหละพออาจารย์เปิดไลฟ์ปั๊บเนี่ยไม่ถึงห้านาทีหรอก เดี๋ยวก็ เห็นอาจารย์มาไลฟ์อะไรเงี้ยเนาะ เพื่อให้เอ่อผู้ที่ยังไม่เคยผ่านมาไม่เคยเห็นนะเนาะ ให้เห็นเห็นทิวทัศน์บ้าง เนี่ย แต่ก็ไม่รู้หรอกที่ไหนเป็นที่ไหนอาจารย์ยังไม่รู้เลยเนี่ย แต่ยังไม่ถึงราชบุรีอ่ะยังไม่ถึง
การมาร่วมมาช่วง
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะเดี๋ยวจะ อันดับแรกเอาใครที่ว่าอาจารย์จะทำอะไรเออใส่ใจถูกบ้างเอาเอารางวัลไป อาชวน where are you know อ๋ออยู่บนรถไฟครับมิสเตอร์โย เนาะ เชฟบีแค อาเชนอาชวนโอ้อยู่บนรถไฟแล้วครับผม เนาะ เอ่อพอดีเพิ่งเดินทางก็ เอ่อสามโมงเย็นเนาะ เอ่อสิบห้านาฬิกาจุด สิบน ถึงว่าบ้านก็ประมาณอ่า สิบเจ็ด น กว่าๆนิดหนึ่งเนาะ ขอบคุณมากนะคุณเชยงเนาะ ก็ขึ้นไลฟ์เพื่อให้ เอฟ ซี แล้วคุณเชยงได้เห็นด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงจานหรอกวันนี้ถึงตะวันเนาะ ตะวัน มันพลาดไปที่ ไปขึ้นผิดไปขึ้นไม่ขึ้นรถไฟอ่ะไปขึ้นรถบขส เลยเป็นชวนสอนเลย พอดีมีฝรั่งนั่งนั่งอยู่เคียงด้วยเดี๋ยวจะให้ฝรั่งอ่านสิ
โอ้สวัสดีครับ
อ่านว่ายังไง อาชวน where are you know
อยู่ที่ไหน
พูดเล่นกับฝรั่งก็พูดใส่ได้สัพยอกก็เล่น สวัสดีค่ะเห็นวิวสวยๆอีกแล้วเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะจ้าขอบใจมาก Be safe อาจารย์อ๋อขอให้อาจารย์ปลอดภัย อันนี้ไม่ได้อ่านก็เลยขอโทษนะเยยงเนาะ อาจารย์ไว้อาจารย์ be safe โอ้โอเค เนาะไม่เป็นไรครับผม F เอฟ ซี ได้เห็นแล้วก็คุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณเยอะยงเห็นแล้วว่าอาจารย์ ปกติโอเคเนาะ ก็ ก็จะเหล่งไหลเนาะครับผมนะแล้วก็ขอบคุณเช่นยงแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ครับ ทีนี้ก็คงไม่ขึ้นไลฟ์แล้วล่ะเนาะ เพราะว่า เอ่อ เอาเป็นอันว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ยเนาะว่าถึงบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ครับ ก็ดีใจที่คุณนิยมเขาเห็นแล้วเขาจะได้เออ หายเป็นห่วงอาจารย์ว่าเออเดินทางปลอดภัยเนาะ ครับ เอฟ ซี คนไหนที่เห็นเห็นคุณเยยงเขาพิมพ์เข้ามาเป็นภาษาอังกฤษถ้าอ่านออกก็คงรู้เนาะถ้าอ่านไม่ออกก็ไม่รู้ว่าไง <laughs> เนาะ อาจารย์ก็พอรู้บ้างเนาะแต่รู้ไม่เยอะ รู้บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ครับผมขอเวลาไลฟ์แค่นี้นะ บ๊ายบาย